คุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้จอมเข้ามาอัปเดตที่ดินบ้านสวนคลอง14โซนแปลงเล็กอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลอง14ของเรา ตอนนี้จอมต้องเข้ามาอัปเดตซ้ำๆย้ำเตือนคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่าโปรโมชั่นดีงามโปรโมชั่นดีเวอร์ของเราที่ดินผ่อนได้ไร้ดอกของเราจะสิ้นสุดโปรโมชั่นวันที่ 30 มิถุนายน65 นี้แล้วค่ะคุณลูกค้าขาเนาะต้องรีบเข้ามากระซิบย้ำเตือนคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้า ที่ดินบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกของเราโซนนี้เป็นโซนแปลงเล็ก แล้วก็ที่ดีงามคือคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ 3-5 ปี ช่วงนี้โปรโมชั่นผ่อนได้ไร้ดอกฟรีดอกเบี้ยยาว 6 เดือนค่ะคุณลูกค้าค่ะและที่ต้องมากระซิบย้ำเตือนคุณลูกค้า เนื่องจากว่าโปรโมชั่นของเราจะสิ้นสุด สิ้นเดือนนี้คือ 30 มิถุนายน65นี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ชุดนี้เป็นชุดแปลงเล็กขนาดเริ่มต้นที่ 51 ตารางวา กระทั่งถึง 204 ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,900 บาทต่อตารางวา กระทั่งถึง 9,900 บาทต่อตารางวา คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ 3-5 ปี ช่วงนี้ดาวเริ่มต้นเพียง 50,000 บาท และก็ที่ดีงามคือคุณลูกค้าวางจองเดือนนี้ ฟรีดอกเบี้ยยาว 6 เดือนค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้คุณลูกค้าค่ะอยากให้คุณลูกค้ารีบด่วนเนาะรีบด่วนชวนหิวค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นใกล้จะหมดแล้วสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน65 นี้แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินผ่อนได้ไร้ดอกของเราตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ดีงามมากค่ะ เป็นประตูสู่นครนายกพิกัดนี้คือบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้าค่ะอยู่ประมาณช่วงกมที่ 35 ฝั่งขาออกไปเส้นรังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้ถือว่าที่ดินของเราใกล้จะหมดแล้วค่ะคุณลูกค้ามีหลายแปลงที่มีคุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของเข้ามาปลูกทำบ้านทำบ้านสวนทำบ้านนอกดาวกันหลายหลังแล้ว ตอนนี้มีเพียงอีกไม่กี่แปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะบ้านสวนของสี่รังสิตนครนายกของเราจะใกล้หมดแล้วมีเพียงอีกไม่กี่แปลง ที่ดินก็ใกล้จะหมดโปรโมชั่นก็ใกล้จะหมดคุณลูกค้าขารีบด่วนค่ะคุณลูกค้าขารีบด่วนชวนหิวรีบด่วนชวนมาจองค่ะคุณลูกค้าเนาะที่ดินบ้านสวนของสี่รังสิตนครนายกของเรา ถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีมาก ถนนหน้าแปลงกว้างๆแบบนี้ตอนนี้เป็นทางสาธารณะ แล้วก็แปลงดินถมแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปลงดินถมแล้วแล้วก็ตอนนี้มีเพื่อนบ้านหลากหลายละ เพราะว่ามีอีกไม่กี่แปลงใกล้จะหมดแล้วหลาย ๆ แปลง เข้ามาล้อมรั้วจะลงบ้านน็อกดาวน์หลาย ๆ แปลงก็ลงบ้านน็อกดาวน์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะที่ดินบ้านสวนของ14รังสิตนครนายกของเราจะสิ้นสุดโปร ที่ดินบ้านสวนของ14รังสิตนครนายกของเราจะสิ้นสุดโปรโมชั่นวันที่ 30 มิถุนายน65 แล้ว โปรโมชั่นผ่อนได้ไร้ดอกคุณลูกค้าค่ะ รีบมาด่วนๆรีบมาด่วนๆมันจะหมดโปรโมชั่นแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะรีบด่วนรีบด่วนรีบด่วน ติดต่อสอบถามข้อมูลหน้าจอมาสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะฝนมันจะตก